เค ซี Home Mart ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร มินิเกษตรแฟร์ โครงการโคกหนองนาพารวย สร้างฐานรากที่มั่นคง ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ โครงการนี้เพื่อพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง กิจกรรมภายในงานมีการแจกพันธุ์กล้ามะรุมฟรี และเปิดเป็นจุดรับซื้อในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม การให้ความรู้ในเรื่องการบำรุงดิน ดินดีมีชีวิต ลดต้นทุนไม่ง้อปุ๋ยเคมี การเผาถ่านไร้ควัน น้ำส้มควันไม้ไล่แมลง อีกทั้งยังมีสินค้าทางการเกษตร และนวัตกรรม Smart Farming โรงเรือนอัจฉริยะควบคุมการเปิดปิดน้ำผ่านมือถือ ระบบน้ำ ระบบไฟโซล่าเซลล์ สามารถปลูกผักนอกฤดูกาลได้ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ และมือเก่า เรามีวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญคอยให้คำแนะนำ เพื่อพัฒนาต่อยอดสินค้าทางการเกษตรของท่าน เพื่อนำมาวางจำหน่ายที่ตลาดเกษตรอินทรีย์ กำหนดเปิดตลาดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ซึ่งท่านจะได้พบการเปิดตัวภายในงาน มินิเกษตรแฟร์ โครงการโคกหนองนาพารวย เรามีความยินดีต้อนรับเกษตรกรมือใหม่ มือเก่า และผู้สนใจร่วมกิจกรรมจำนวนมาก งานนี้ห้ามพลาด มีอาหาร เครื่องดื่มบริการฟรีตลอดงาน จัดโดย เค ซี Corporation และพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน พบกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางรอดทางเลือกน้ำมันแพง ปุ๋ยแพง มินิเกษตรแฟร์ โครงการโคกหนองนาพารวย มีคำตอบจัดที่บ้านโฮม สวนอาหารแอนด์รีสอร์ท สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ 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 ห้า